สักเคกามิจารุเปคิลิสิคารัตตเต จันตลิเควิมา นิทิเปรันทิจาคามิ ตารุวนังคาหานิเคหาวัตถุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวานจลังทาลาเวนสมิยะคาคันธรรมพนาคา ทิทันตาสันติกิยังมุนิวรวัจจนังสาทวุมิสุนันตุ ธรรมันสวนังกาโลอายัมปทันตา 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 อิติปิโสภะคะวะผู้ข้าขออัญเชิญองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือเกศเก่า ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมาณบ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาณบ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญนางพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญคุณพระพาย เสด็จมาเป็นลมฟางขออัญเชิญคุณพญานาคราชทุกพระองค์เสด็จมาเป็นกำไล สอยสังวาน ขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดังดวงใจผู้ข้าจะขออัญเชิญ เจ้าแห่งสวรรค์พรานศิวัตนาตราทั้งร้อยแปดภาคพระยาน ให้ได้เสด็จลงมาเป็นผู้รำนำพาพร ขออัญเชิญพระวิษณุกรรมผู้เรื่องฤทธิ์ผู้นิรมิตรุ่งราชพิธีให้ยาววารีสามสิบหกห้องจางได้เป็นเทวาลัยทอง ไว้รองรับต่อองค์เทพไทยเทวานาขออัญเชิญท้าวจันตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวทาตารสวิรุณหกวิรุณปากท้าวเวสสุวรรณให้ได้ สันนิษคุ้มครองโรงราชพิธี ขออัญเชิญพระศรีคณิเจ้าจงสนิทมาเป็นดังสติปัญญา แลนใดลงมาเปิดมณฑลสถานพิธีการให้สว่างกระจ่างแจ้ง ให้ทั่วท้องฟ้าในพื้นพิภพอานันตังของเขตจักรวาล ผู้ข้าจะขออัญเชิญพระวิษณุนารายณ์ผู้ที่ปกปักคุ้มครองทั้งสามโลกพรหมโลกเทวโลกยมโลก ขอให้ท่านได้คุ้มครองควงผู้ข้าให้ปานสัจจากราคี สิ่งใดที่อับปีโปรดให้หลีกหนีไกลเวร ข้าจะขออัญเชิญพระนางธรณีให้เปิดพื้นพิภพแผ่นดิน โลกสิย่างลงมองใดของพื้นพระธรณีขอให้แม่ ได้คอยอุ้มคอยสู้ถูกบาดยางบัดนี้ลูกขอทำการ ถวายก่อนถวายพรบูชาอันซึ่งทีบที่ว่านาคได้สนิทมาเบิ่งมาแงง และอวยพรใจลูกจะขออัญเชิญที่วันดาทุกสานุทิศในอนันตาทั่วจังหวัด ฤกษาสารดำรงในอารูปภูมิภพมาโดน จึงสืบสานบารมีอยู่พ้นทอนที่พระภูมิยุวรญาตในอาการสวิมาน มนเทียนทองน้อยและใหญ่สันทิตนาทีแห่งนี้อาณาเขตประเทศไทย อยู่บ้านให้ทั่วทินและทงนาในลมผาและแม่น้ำ จืนยักษ์สารที่พระราหูผู้เป็นใหญ่เท้าศรีสุโธนาคราช ราชาผู้เกรียงไก่ที่อาศัยทุกเกาะแห่งตำบล จึงกราบอัญเชิญพ่อแก่ฤาษีมุนีนาคทั้งร้อยแปดผู้ประสาททรงตบะพระเสพสีขันว่าได้เลิกดี ที่อุดมขอบารมีท่านเป็นมหามงคลละเลอ ให้เบิกชัยกองคันทืน